สวัสดีครับ วันนี้จาก MIRAGE AUDIO ครับ จะมารีวิวระบบ Android ในรถ Ford Mustang ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ครับก็ เข้ามาในรถแล้วครับ ก็เป็นระบบ Android ครับ ตัวล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่า Android ตัวนี้เนี่ย ใช้กับ Ford นะครับ ทั้ง Sync 2 และ Sync 3 ได้เลยนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดของเรา แล้ววันนี้เราได้มาลองติดในระบบของรถ Mustang ครับ ลื่นมากเลยทีเดียวครับ ลองดูครับลื่นปรึ๊ดลื่นปรึ๊ดเลย แล้วผู้มารีวิววันนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ คุณตั้มนะครับ
ครับผม สวัสดีครับนะครับพี่ๆแฟนเพจชาวมิลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถFord Mustang นะครับ ตัวนี้เลยที่มาพร้อมกับระบบนะครับ ในส่วนของ interface นะครับที่เป็น Android นะฮะถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ แล้วได้รับความนิยมและปัจจุบันเลยนะครับด้วยระบบ Android นะครับ ที่มันมีลูกเล่นหลากหลายนะครับนะฮะไม่ว่าจะในส่วนของดูหนังฟังเพลงเนี่ยถือว่ามาครบนะครับรวมถึงการใช้งานในส่วนของพี่นำทางด้วยนะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว iGo หรือว่า Google Map นะฮะมาครบหมดนะครับ มีแอปหลากหลายนะครับ ให้เลือกเล่น
เอา อันแรกเลยครับ
ครับผม
MX
อ่าฮะ ก็คือแอปที่เราใช้ดูหนังฟังเพลงกันอยู่แล้วนะฮะในส่วนของ MX Player นะครับอ่าฮะกดเล่นต่อไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ให้คุณภาพของภาพอยู่แล้วนะครับ อะไรที่เป็น Android เนี่ยถือว่าสุดอยู่แล้วนะครับ ทัชสกรีนได้เลยนะฮะการกรอง
ลื่นมากครับ
ใช่
เพราะตัวนี้เป็นไงครับ เป็น quad core ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น
ชิป A9 ตัวใหม่
ใช่ครับ เป็น quad core แล้วฮะ CPU 8 หัวอ่าฮะ
โอเค ออกจากนี่นะครับไปดูตัวอื่นต่อครับ
เลยครับผม อ่าฮะ
เอาที่ YouTube ดีไหม
YouTube ก็ได้ครับอ่าฮะสไลด์บาย แอป YouTube ครับ อ่าฮะ
มาแล้ว YouTube
อ่าฮะ นี่ครับ นะฮะในส่วนของ YouTube นะฮะนี่ฮะ The Voice ลอง กดเข้าไปดูก็ได้ครับอ่าฮะ
อืม
อ่าฮะอันนี้คือการเล่น YouTube นะครับ
ภาพชัดนะ
ใช่ครับ
เสียงดีด้วย
นะ
ได้หมดไป ใน ตอนนี้
โอเค
มันเจ็บจนเกินรับไหว
แต่ YouTube
อ่า
หัวใจ
เอาที่นิยมกันฮะ จุ๊บจุ๊บครับ
จุกไฮไลท์เลยนะฮะที่ชอบใช้กันนะครับอ่าฮะก็เป็นจุกนะครับเห็นไหมฮะเรากดเลือกได้นะฮะ
ลองฟังสักเพลงครับ
กดเข้าไปอ่าฮะกดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะกดเล่นนะครับ
โอ้ กระหึ่มเลยทีเดียว
ใช่
นะ
เสียงดีมากๆครับเล่นผ่านจุก แล้วข้อดีคือมันไม่กินเน็ตเราด้วย
บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉัน
โอ้พูดถึง Ford คันรุ่นนี้ก็เสียงใช้ได้นะเบสหนักเลยนะ
ใช่เสียงดีนะเสียงดีอะ
ครับ โอเคคราวนี้อยากจุ๊บแล้วไปไหนต่อครับ
อ่า ไปเล่นอะไรต่อดีอ่าฮะ
มีจุ๊บแล้วเอ้ยอันนี้ก็มีอันใหม่ล่าสุดนี่ที่เรามาเล่นกันก็คือระบบ IP Playbox
อ่าฮะ
นะครับอันนี้คือสามารถจะเล่นหนังได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม login เข้าไปฮะดูบอลดูหนังได้
แล้วก็ อ่าฮะ
มันต้องใส่ password ก่อนเฮีย
แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเราต้องมี password ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองเล่นเองนะฮะตรงส่วนนี้แค่นั้นเอง
โอเค จากนั้นก็ลูกเล่นนี้ครับ มาเลยครับลูกเล่น OBD Talk ครับ
อ่าครับผม
OBD Talk นะครับ
นี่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 ปึ๊บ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 อ่าฮะ
ไอคอนมันเยอะมาก
ตัว torque ครับผมเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่ก็ connect แล้วนะฮะรอบเครื่องจะขึ้นเห็นไหมครับผมจะบอกเลย Ford Mustang
ครับ เดี๋ยวลองคุณตั้มลองเล่นเครื่อง
อ่าฮะเนี่ย
อันนี้ก็เลือกสกรีนแบบรถแต่งเลยนะ
อ่าครับผม
นี่ครับ ปึ๊บ
โอเค อ่าฮะเห็นไหมฮะ
อ่า
อันนี้เลยครับไมซิ่งไมซิ่ง
อ่า
อืม
โอเค แล้วไปลองดูไอ้หน้าจอ Racing นะที่คนชอบกัน
ตัว Racing ครับผมเดี๋ยวออกมาในส่วนของตัว Racing Meter นะฮะ อ่าฮะ โอเคเนี่ยฮะ
ต้องบอกว่า Racing Meter นี่ผมชอบมากนะว่าเราเลือกแบบได้
ใช่ครับ
หลายแบบนะ เนี่ยฮะลองเล่นเครื่องครับ ดูฮะ ดูฮะรถเท่ขึ้นเยอะเลยครับ ใช่ไหมฮะ เราเลือกแบบได้อีกหลายแบบเลยครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ โอเค
อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนของ torque นะครับตัว torque นะครับ
เราออกครับ
อ่าฮะ
ทีนี้ไปดูอีกไฮไลท์หนึ่งครับก็คือ
โอเค ครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Android ครับคือระบบ Mirror Link นะครับ
อ่าใช่ครับระบบ
เดี๋ยวมาดูกันครับ Mirror Link ครับ
เรียลิงก์ จากมือถือนะฮะ ปึ๊บปั๊บ
กดเข้าไปเลยครับ
ปึ๊บปั๊บ อ่าครับผม อ่าฮะ ปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่าฮะมาแล้วครับระบบ
ลองดูครับ
Mirror Link ในมือถือนะครับคันนี้ก็ทำได้นะครับ อ่าฮะ
แล้วที่สำคัญคือไร้สายใช่ไหมแล้วถ้าเป็นต่อ
ใช่
Android นะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ
อ่าฮะ
เราสามารถจะทัช จากนี่ได้เลยครับไม่ต้องมานั่งทัชจากมือถือนะครับ
ใช่ครับผม
มือถือเราเก็บเลยครับเราก็เล่นอะไรได้แล้วอย่างเช่นจะเล่นไลน์เล่นอะไรก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ
อ่าฮะ ใช่ครับผม
นะครับ Facebook อ่ะดูนะฮะ เราสามารถกดปุ๊บดูได้เลย เห็นไหมฮะ
เป็นการสั่งงานแบบ two way นะครับ
ครับ
อ่า
เจ๋งมากๆเจ๋งมากๆเพลงก็ยังฟังได้เหมือนเดิมนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
โอเคเราออกก่อนนะครับ
โอเคครับผม
ทีนี้เราก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอนะคือ
แผนที่ไหมแผนที่ไหม Google Map ฮะคือเราสามารถที่จะเปิดจุกฟังเพลงไปได้ด้วย
Google Map ครับ Google Map
แล้วก็ พร้อมกับการนำทางนะครับตรงส่วนนี้ก็ยังสามารถฟังเพลงพร้อมกับใช้ฟังก์ชันแผนที่นำทางต่างๆ
อือฮึอือฮึ
เนี่ยได้ครบหมดนะครับ
ครับ
ตรงส่วนนี้นะครับ ถือว่าครอบคลุมมากๆกับ ระบบที่มันเป็น Android นะฮะเห็นไหมตอนนี้อยู่ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ของเราเองนะครับ
ครับ สั่งงานด้วยเสียง
สั่งงานด้วยเสียงก็ได้
แล้วเราก็พูดไป
ซีคอนสแควร์ครับ
เห็นไหม
เห็นไหมฮะมันจะเจอซีคอนสแควร์เห็นไหมฮะปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมฮะ จากพิกัดแล้วเราก็กดนำทางครับผม
ไวมากๆนะ
ใช่ครับ
ชั่วโมงนี้คือชั่วโมงของ 4G จริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ไปได้เลยนำทางครับแล้วอันนี้ใช้แมปแบบ ภาพสมจริงครับเห็นไหมฮะ
ถือว่าครอบคลุม
เป็นลูกเล่นใหม่
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับเจ๋งเจ๋งนะฮะ
โอเค ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็หอมปากหอมคอครับคือนี่คือระบบของ Android ตัวล่าสุดที่ต้องบอกว่า ระบบ Android Interface นะครับที่ MIRAGE AUDIO เนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญจริงแล้วก็โดยเฉพาะ Ford ใช่ไหม
ใช่ครับผม
Ford ทุกตัวนะครับทั้ง Ranger ทั้ง Everest รวมถึง Mustang เห็นไหมครับ ทั้งระบบ Sync 2นะครับและ Sync 3ครับตอนนี้เรามาแล้วครับ
อ่า
Android นะครับถ้าชอบก็ ติดต่อกันเข้ามาเลยครับแล้วก็จองกันได้เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ยอดจองเยอะจริงของขาดนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ของขาดตลาดเลยครับ
อย่างลูกค้าท่านนี้นี่ก็คือจองมาก่อนล่วงหน้าประมาณ10กว่าวันครับกว่าจะได้ของมานะครับ
ใช่
ถ้าสนใจระบบนี้ติดต่อไงครับคุณตั้ม
ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ MIRAGE AUDIO สำนักงานใหญ่นะฮะศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทรนะครับ023834555นะครับหรือว่าติดต่อมาทางผมได้เลยครับเบอร์081ครับ7348370ครับยินดีให้บริการที่พี่ แฟนเพจ Mirage ทุกท่านครับที่ติดตามผลงานเราอยู่ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับ